สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาธารณรักษาภัยยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงเนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมิถุนายนสองห้าหกสี่ ของชาวราศีเมถุนนะคลิปนี้ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิด สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวราศีเมถุนเนี่ย ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่ง สาทำคลิปรายดวงรายเดือน <laughs> ขอไป ทำคลิปรายเดือนนะคะ แล้ว มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงก็เลย คิดว่าจะทำแยกแต่ เอิญว่า ไม่ค่อยมีเวลาทำให้อะค่ะ ก็เลยมาได้ครึ่งเดือนหลังก็ยังดีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะดูในเรื่องของ ของความรักความสัมพันธ์ในของคนโสด คนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ คนที่มีคู่นะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง ฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ดูอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวสาจะหยิบให้ แทนชาวราศีเมถุนนะ อ่า ของคนโสด คนมีคนคุย แล้วก็ คนมีคู่ จะหยิบพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก่อนนะคะ โอเคค่ะ คนโสด อันนี้คนโสดนะคะ ขอขยับนิดนึง คนที่มีคนคุยค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ โอเคค่ะ ปึ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะไพ่นางฟ้าก็จะเปิดเลยนะ ก็จะนี่เหมือนกัน ก็จะหยิบทั้งคนโสด คนมีคนคุยนะคะ แล้วคนมีคู่ นะคะ ซึ่งการทำนายดวงเนี่ย บางทีเราก็ดูเพื่อเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อ อ่าความสบายใจ ดูเพื่อความบันเทิง ก็ดูได้หลายอย่างเนาะ บอกไม่ถูกว่า อ่า แล้วแต่ บางคนบางท่านอะอยากดูแบบไหน ดูเพื่ออะไร บางคนก็ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนุกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว คนโสดนะคะ โอเคค่ะ ครบ นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มดูกันเลย ขอดูคนโสดก่อนนะ คนโสด <coughs> ขออภัยเดี๋ยว มาดูคนโสดชาวราศีเมถุนนะ ความรักความสัมพันธ์ขึ้นเดือนหลังเป็นอะไรบ้าง Queen of Swords มาก่อนเลย เออ Queen of Swords เจ็ดถ้วย แปดถ้วย <laughs> อ่ะ Knight of Swords แล้วก็ สิบดาบ อ่ะ โอเค คนโสดคะ ขยับนะ คนโสดนะ จะเห็นได้ว่า จริงๆ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเป็นตัวของตัวเองอะ่ะ คือเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะ คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยจะสนใจใครอะ่ะ ถ้า ถ้าอย่างนี้นะ <coughs> เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ ไม่ค่อยย่อท้ออะ แต่คุณมีตัวเลือกเยอะนะคนโสด เห็นไหมคะ ตัวเลือกคุณเยอะนะ จริงๆคุณมีแบบ อุ้ย มีคนคุยเยอะ <laughs> ทำให้แบบแบบนี้ออกมานะแสดงว่าตัวคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะ มีคนคุยเยอะ นะคะ ตัวเลือกเยอะ แต่เหมือนคุณเหมือน ปัญหาของคุณก็คือ <coughs> คุณยังรู้สึกเศร้า รู้สึก กังวล รู้สึก ไม่แฮปปี้ กับเรื่องที่ผ่านมา คือ คือความรักที่ผ่านมาก็ได้นะ ถ้าพูดถึงนะคนโสดนะ ถ้าพูดถึงความรักที่ผ่านมา มันอาจจะไม่โอเค มันอาจจะไม่แฮปปี้ มันทำให้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึก รู้ยังรู้สึกเศร้าอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอดีตได้อ่ะ คุณก็เลยยัง ยังอยู่ในวังวนนี้ พอมีคนเข้ามาคุย หรือมีคนใครเข้ามาคุยกับคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่า คุณยังลืมเรื่องเก่าเรื่องเดิมในอดีตไม่ได้อ่ะ คุณไม่สามารถที่ก้าวข้ามผ่านนี้ได้ ถ้าคุณก้าวข้ามได้นะ คุณจะโอเคมากเลยนะคะ คุณจะแฮปปี้มาก แล้วคุณก็ จริงๆ คุณก็มีคนเข้ามานะ เข้ามาแบบ อุ๊ย มี มีคนเข้ามาหาคุณนะ เข้ามาแบบ เป็นอัศวินขี่ม้าขาวแล้วแบบพุ่งทะยานมาเลยเหมือนกับว่า อุ๊ย แบบมาแบบรวดเร็ว มาแบบ เขาเข้ามาเต็มร้อยอ่ะ เกินร้อยปะ เออ คือเข้ามาอย่างรวดเร็ว เร็วอย่างสายฟ้าเลย แต่พอไพ่ใบสุดท้ายมันก็เหมือนกับว่า คุณก็มาเข้าอีหลอบเดิมอะ คุณเหมือนเหมือนเคยโดนมีแผลข้างหลังอะเขาเรียกว่ามีแผลในใจอะ มีปมที่ผ่านมาอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้นะอ่านตามไพ่นะ คุณเหมือนว่าที่ผ่านมาคุณเคยโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังโดนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าโดนแทงข้างหลังมาแล้วแบบคุณก็เลยไม่ค่อยไว้ใจใคร คุณก็เลยให้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นบาดแผลที่ติดตัวคุณมา คุณจะคบใครคุณก็พอสุดท้ายแล้วคุณก็ก็เหมือนเดิมอ่ะคือเข้าอีรอบเดิมเหมือนกับว่า กลัวเขาแทงข้างหลังกลัวเขาหักหลังกลัวแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยชีวิตคุณก็เลยเหมือน ยังเป็นโสดขออนุญาตเนี่ย อืมสิบดาบคืออะไร คนโสดเดี๋ยวขอเปิดให้อีกสักใบพิเศษเลยนะเนี่ย <laughs> ชาวราศีเมถุนขอเปิดสิบดาบนะว่าสิบดาบมันคืออะไรขอใบหนึ่งค่ะ ปึ๊บ นะเห็นไหมคะ อย่างที่บอกเลยได้ไพ่แฮงแมน แสดงว่าคุณอะ <coughs> ต่อให้มีใครเข้ามาพอคุณคบคบไปสักพักหนึ่ง คุณเหมือนมีอะไรที่มันติดอยู่ในหัวมันไม่หลุดออกอะ เหมือนอย่างสมมติคุณเคยโดนแทงข้างหลังมาเนี่ยคุณก็ยังติดอยู่ในหัวคุณคุณก็กลัวคนคนคนที่เข้ามาใหม่อะ แทงข้างหลังคุณเหมือนเดิมคุณสลัดไม่หลุดอะคุณยังยึดกับอันเดิมยึดกับสิ่งเดิมๆที่เคยเป็นมานะคะคุณไม่สามารถที่ก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้คุณก็เลยยังอยู่ที่เดิมนะคุณก็เลยยังโสดอะโอเคพูดง่ายๆนะคะคนโสด อืม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนนะคนโสดคุณก็อ่าถ้าเกิดว่ายังสลัดไม่หลุดก็โสดต่อไปก่อนนะ ว้าว แต่ไพ่นางฟ้าหยิบได้มา โอ้โห คนโสดคะ ไพ่แนะนำคุณว่าคุณได้ไพ่สวยมาก Free yourself เขาบอกว่าเวลา เวลามันจะช่วยให้คุณดีขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ Free yourself นะ เวลามันจะช่วยให้คุณดีขึ้นนะให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้ลองเป็นอิสระปล่อยวางนะคะ ทุกสิ่งที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่ผ่านมาอดีตก็คืออดีตนะคะอย่าเอาอดีตมารวมกับปัจจุบันและก็อย่าเอาไปรวมกับอนาคตนะคะฉะนั้นก็คือปลดปล่อยให้ตัวเองให้เป็นอิสระลองดูซินะคะแล้วคุณจะพบกับคนที่เข้ามา Healing Family Issue คุณคนที่จะเข้ามารักคุณด้วยความจริงใจนะคะ <coughs> ขออภัยมามอบความรักความรู้สึกดีๆความมาเติมเต็มนะเขาเรียกว่ามาเติมเต็มส่วนที่ทำให้คุณขาดหายไปนะคะแล้วก็มาเยียวยารักษาจิตใจของคุณแล้วก็ถึงขั้นได้แต่งงานนะคะเพียงแต่ว่าคุณลองเปิดใจ เปิดใจแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองนะ ขออภัยคอแห้ง นะคะ คนโสด คุณต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ แล้วคุณจะเจอคนที่เข้ามาเยียวยารักษาหัวใจของคุณ รักษาบาดแผลของคุณ จนถึงขั้น ถึงขั้นได้แต่งงานเลยนะ นะ ลองเปิดใจดูนะคะ คุณ คุณโสดนะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ นะ อ่ะ ต่อไป มาดูคนที่มีคนคุยสิ เป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มี มี เป็นคนมีคนคุยนะ สถานะที่ยังมาทำไมไม่ชัดเจนสักทีนะ มาดูกัน ฟึ่ม ได้ไพ่ Queen of Pentacles ได้ไพ่ The Fool นะคะ ได้ไพ่ Queen of Wands สองไม้เท้า แล้วก็เงิน อ่ะ เจ็ดเหรียญ จะเห็นว่าความรักสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุยอ่ะ คุณคุยไหม คุณคุยนะ คุณก็คุยกับเขานะ คุณก็โฟกัสกับเขานะ แต่เหมือนกับว่า พอได้ไพ่ The Fool มาประกบอ่ะ เหมือนใครบางคนในที่นี้ยังอยาก ยังอยาก ยังอยากเป็นอิสระอยู่ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขาแหละ ยังอยาก ยังอยาก ยังรักอิสระ พูดง่ายๆ ยังไม่อยากผูกมัดอ่ะ ยังแบบเออหลั่นล้าไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตัวคุณก็ ก็โฟกัสที่เขานั่นแหละ แต่อาจจะตัวเขาหรือตัวคุณ ตัวเขาก็ได้ ตัวเขายังเป็นอยากเป็นอิสระอยู่นะ ยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากสนุก ยังไม่อยากผูกมัดอะนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> เรื่องงานนะ <coughs> อีกอย่างหนึ่งตัวคุณก็อยากได้อยากมั่นคงในเรื่องของการงานนะ อยากให้มีการงานที่มั่นคงนะ มั่นคงแล้วก็ถ้าไพ่ใบนี้ออกมาคนคุณค่อนข้างจะซีเรียสและจริงจังเนาะ ซีเรียสจริงจังกับเรื่องงานเนาะ คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตหรือเปล่านะ คุณอยากให้งานมั่นคงนะ แล้วก็อยากให้งานมั่นคง อาจจะมีงานเสริมงานเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย คือในเรื่องของการงานคุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขา พอสุดท้ายไพ่สรุปมันอยู่ที่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ คุณอาจจะกำลังคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนนะ เลยยังไม่อยากแบบที่จะ ที่จะ คิดเรื่องคู่เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะต่างคนต่างยังแบบโฟกัสเรื่องงานไปเน้นที่ทำงานก่อน เก็บเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ยังไม่อยากผูกมัด ก็เลยเหมือนกับว่าโอเค ก็คุยกันไปก่อน อยู่ในสถานะที่เป็นแค่คนคุย ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนก็อยู่แบบนี้ก่อนนะ ไพ่แนะนำบอกว่า อ่ะ ไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่า คุณรู้นะ getting to know each other คุณรู้นะ ว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไร และควรจะทำอย่างไรนะ separation เวลาน่ะ มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้รู้สึกว่า เออ เราควรจะทำยังไง แต่ต้องอาศัยเวลาแยกเวลาจริงๆนะ เขาบอกว่าบางทีบางอย่างน่ะ ก็จะต้องแบบ มีวันหยุดด้วยกันบ้าง ไปด้วยกันบ้างอะไรบ้างนะคะ มันจะได้เติมเต็มความรู้สึก ซึ่งกันและกันนะ ไม่ใช่โฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะ บางทีความรู้สึกอ่ะ ก็ต้องแบบ มีเวลาว่างออกไปกินข้าวด้วยกันบ้างนะคะ พักผ่อนด้วยกันบ้าง ทำกิจกรรมด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเวลามันจะช่วยทำให้อะไรหลายๆอย่างอ่ะ มันจะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดีนะ พูดถึงว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนต่อไปนี่แหละนะคะสำหรับคนมีคนคุยนะ คุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนเรื่อง ความรู้รักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเรื่องรองก็ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องหลักนะคะ เป็นเรื่องรองก็ ทำให้ความสัมพันธ์มันยังยั่งยืนแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ ก็แค่นั้นนะคะ เอามาดูคนมีคู่ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ ชาวราศีเมถุนฟึบใบแรก คนมีคู่ได้ไพ่ Chariot อ่า ได้ไพ่ Judgment อ่า สามดาบ อืม หกไม้เท้า Devil อ่ะ โอเค คนมีคู่คะ ชาวราศีเมถุน คนมีคู่นะ เมถุน คนมีคู่ คนมีคู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้น จริงๆ คุณเป็นคนที่เก่งนะ เก่งแกร่ง มีความอดทนสูงมาก อืม ทำให้แบบนี้คุณมีความเป็นคนที่มีความอดทนสูง นะ อดทนสูง อดทนในเรื่องของอะไร บางที ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันเหมือนกับว่า มัน เพิ่งฟื้น <laughs> บางทีก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบเงียบๆ ไม่มีอะไร บางทีมันอาจจะมีอะไร ความจริงมันปรากปรากฏน่ะ เออ พอไพ่ Judgment ขึ้นมา รู้สึกสาวบอกว่า เออ จริงๆมันเหมือน มันมีอะไรที่มันปรากฏขึ้นมา ความจริงอะ ความจริงที่ที่อาจจะซ่อนอยู่ภายในที่ก่อนหน้านี้ที่เรา เอ่อ ไม่อยากรับรู้หรือมองผ่านมองไม่เห็นอะไรเงี้ย พอความจริงมันปรากฏอะ มันจะมีความจริงบางอย่างที่ปรากฏขึ้นมานะ ทำให้คุณรู้สึก ไม่โอเคอะ เหมือนคนถูกแทง เหมือนอกหัก <laughs> เหมือนไม่โอเคนะทำให้รู้สึกเศร้า รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกเหมือนคนอกหักอะ สามดาบขึ้นมาแทงหัวใจเลย มีดาบแทงขึ้นมาแต่เหมือนมีอะไรจี๊ดขึ้นมาน่ะ นะ เออ อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้น่ะ คุณไม่ค่อยสนใจเนาะ ไม่ค่อยสนใจแล้วก็ทำแต่งาน คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คือ คือบางทีเราโฟกัสไปที่เรื่องงานน่ะ ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะ แต่วันหนึ่ง มันก็ความจริงอ่ะ มันปรากฏขึ้นหรือความลับมัน มันไม่มีในโลกอ่ะ นะคะ แล้วมีไพ่เดวิล ไพ่สรุปไพ่เดวิลขึ้นมาเนาะ ความจริงที่ว่าอาจจะเป็น มือที่สามเข้ามาทำให้ความรัก สั่นคลอนหรือความจริงปรากฏ บางทีเขาอาจจะมี ใครบางคนเข้ามาเลยทำให้ทำให้ เกิดเหตุการณ์ขึ้นอ่ะคำว่ามือที่สามในที่นี้เนาะพอมีไพ่สามดาบกับไพ่เดวิลขึ้นมา มีไพ่มือที่สามเข้ามา มือที่สามในที่นี้น่ะ บางทีมือที่สามอาจจะไม่ใช่ มือที่สามอาจจะไม่ใช่กิ๊ก ไม่ใช่ คนที่มาทำให้ ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตคู่แตกหักอาจจะเป็น มือที่สามอาจจะเป็นเรื่องงาน มือที่สามอาจจะเป็น คนในครอบครัวหรือคนอื่นๆ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นได้หมดเนาะ ไม่โฟกัสเฉพาะว่าเออกิ๊กกักอะไรประมาณนี้นะ จะเจอความจริงปราปรากฏมาดูซิไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่บอกว่า อืม ไพ่แนะนำบอกว่า เออ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบเป็นคนที่แข็งแข็ง เป็นคนแกร่งแกร่ง เป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวานเนาะ ลองเปลี่ยนใหม่ ไพ่บอกว่าให้เปลี่ยน ให้คุณเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ไม่ได้โฟกัสที่เขาละ ให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ ความสุข <coughs> เติมเต็มนะคะ แล้วก็เปิดใจ เปิดใจที่จะให้ เปิดใจที่รับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะ แล้วก็ ทำความรู้สึกให้มันรู้สึกแบบ โรแมนติกอ่ะ เออ นะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบพูดจา ทื่อๆ ขวานผ่าซาก พูดตรงอะไรประมาณนี้นะคะ ลองเปลี่ยนตัวเองใหม่ บางทีคู่ของคุณอาจจะแบบชอบคนที่อ่อนหวาน เอาใจใส่ แค่พูดดีด้วยอะไรเงี้ยนะ อาจจะลองเปลี่ยนตัวเองดูนะ มันจะทำให้ เออ จริงๆมันจะทำให้ชีวิตคู่ดีขึ้นนะ นะ อย่าโฟกัสเรื่องงานเยอะ บางที เรื่องงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เรื่องคู่ก็สำคัญ ในเมื่อเรามีคู่แล้วเราก็ให้ความสำคัญกับคู่ของเราบ้าง บางคนโฟกัสแต่เรื่องงานไม่มีเวลาให้คู่เขาก็ไปคุยกับคนอื่นนะ อาจจะเป็นไปได้นะ อืม ลองเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ ทำตัวเองให้โรแมนติกนะ พูด พูด พูดดี พูดเพราะ พูดหวาน เอาอกเอาใจบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น แฮปปี้ขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ว่าเอ่อความรักความสัมพันธ์เนี่ย ทำอย่างไรมันถึงจะไปรอดนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ <coughs> สำหรับชาวราศีเมถุนนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ขอให้ชาวราศีเมถุนโชคดีและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ